สวัสดีครับพบกับช่างหนุ่ยสารคามอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนจอ Redmi Note แปด เครื่องนี้กันนะครับผม Redmi Note แปด เครื่องนี้ลูกค้า ได้ซ่อมมาจากที่อื่นบ้างแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องลูกค้าตกน้ำมานะครับ จอเสียด้วยนะครับแต่ว่าทางที่ลูกค้าไปทำมาไม่มีอะไรนะครับ ก็เลยได้มาเปลี่ยนจอกับทางร้านเรานะครับ รุ่นนี้ต้องแกะจากทางด้านหลังนะครับผมจะใช้เครื่องเป่าลมร้อนเครื่องนี้นะครับ เพื่อช่วยละลายกาวนะครับจะได้แกะฝาหลังออกมาได้ง่ายๆนะครับ แกะออกได้ง่ายๆมากครับผม แกะฝาหลังออกได้แล้วอย่าเพิ่งดึงฝาหลังออกทันทีนะครับ ให้ระวังแพสแกนหรือแพ เซ็นเซอร์นะครับด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะงานเข้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้เครื่องเป่าลมร้อนช่วยละลายกาวนะครับ จะได้แกะจอออกได้ง่ายๆนะครับผม ใครไม่มีเครื่องเป่าลมร้อนแบบผมนี่ก็ ไดร์เป่าผมเลยครับ ของคุณภรรยาคุณแฟนนะครับ ยืมมาใช้ก่อน โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ถอดออกอย่างง่ายดายเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาจอใหม่มาทำการ test นะครับ test จอนะครับ วิธีการ test ก็คือ test ง่ายๆ test การใช้งานทั่วๆไปของเรานะครับ เช็ค touch screen นะครับ เช็ค แป้นพิมพ์ เช็คกล้องหน้ากล้องหลัง เช็คทุกอย่างครับ เกี่ยวกับการใช้งานของเราที่เราใช้ ประจำของเราอะเราเคยใช้แบบไหนเราเช็คแบบนั้นเลยครับผม เช็คสีเช็คความสว่างอะไรพวกนี้ครับผม โอเคครับ เรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ วอยประกันของทางร้านอะไรแกะออกด้วยนะครับ หรือบางรุ่นบางจอเนี่ยจะมี แผ่นพลาสติก อยู่ด้านหลังนะครับ ให้แกะออกด้วยนะครับ หรือว่าจะติด ที่ แผ่จอแบบนี้นะครับ ก็แกะออกด้วยนะครับ ไม่งั้นแล้วอาจจะทำให้จอเราหนานะครับ ลงไม่ค่อยสนิท ถ้ามีพวกเศษ กระจกจอเก่าหรือว่าเศษกาวนะครับก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม อย่าให้มีหลงเหลือหรือตกค้างอยู่ที่ขอบจอนะครับ การลงกาวนะครับไม่ต้องลงกาวหนาจนเกินไปนะครับเอาแค่ บางๆพอเพราะกาวสำหรับ ซ่อมมือถือเนี่ยสำหรับกาวติดจอเนี่ย มันเหนียวอยู่แล้วนะครับเวลามันแห้งมันจะแห้งดีมากแล้วก็จอจะสนิทดีถ้าหากว่าเราใส่กาวเยอะจนเกินจนเกินไปนะครับผมสมมุติว่าเวลาเราประกอบเสร็จแล้วนะมันเกิดปัญหาขึ้น เวลาแก้ไขมันจะแก้ไขได้ลำบากมากคือหนึ่งมันจะเลอะเทอะครับ แล้วก็ มันมันมันจะแน่นเกินไปนะครับเวลาแกะจะแกะออกยากมากมันจะ ซึมไปในส่วนอื่นๆของขอบจอครับจะทำให้จอเสียหายได้นะครับผม เอาแค่บางๆพอครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนจอ Redmi Note แปด เครื่องนี้สำหรับวันนี้นะครับ หากท่านไหนชมคลิปนี้แล้วนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ แล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ คลิปหน้าผมจะนำเสนอเกี่ยวกับงานซ่อมรุ่นไหนเนี่ยซ่อมเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง Mobile Channel ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป นะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ